สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ไปจนถึงกลางปีพ.ศ. 2568 ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ทุกท่านครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่ท่านจะเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ทุกท่านอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ คลิปมีเป็นหมื่นเป็นแสนคลิปทำไมตัวของท่านนั้นไม่เลื่อนผ่านไปเจอนั่นก็เพราะว่าตัวของท่านนั้นเป็นคนที่มีบุญญาวาสนาเป็นคนที่มีโชคลาภเป็นคนที่จะหมดทุกข์หมดโศกเป็นคนที่จะถูกรางวัลใหญ่ ใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวกันเลยครับเพราะว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นเกิดการพลิกผันครั้งใหญ่ ตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆที่เคยได้พบเจอมานานต่อจากนี้เป็นต้นไปให้ตัวของท่านสาธุกันดังๆกันได้เลยครับเพื่อเตรียมรับโชคครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ถ้าหากว่าใคร ที่อยากจะให้ดวงเปิด การงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ให้ตัวของท่านนั้นกดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างของคลิปเพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง และเพื่อเป็นการเสริมดวงเพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทาง และที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืมระลึกขึ้นในใจตั้งนะโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเข้าของไหลมาเทมาอายุวันโนสุขังพลัง มีตังร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ ให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่าน เป็นคาถาดึงดูดเงินทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทาง สำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟังให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไป และพิมพ์รับคำทำนายดังๆแล้วสาธุสามครั้ง โอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้า จะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถินสำหรับดวงทางด้านการงานของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของท่านได้ และยังมีโอกาสเปลี่ยนสายงานไปสู่อาชีพที่มั่นคงมากกว่านี้สำหรับงานที่ตัวของท่านนั้นได้ลงมือทำมานานแล้วเริ่มส่งดอกออกผลนอกจากนี้ตัวของท่าน ยังจะสามารถได้รับการโปรโมทหรือว่าได้รับโอกาสให้ดูแลโปรเจกต์ที่สำคัญ และสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านนั้น จะได้งานที่ดีมากกว่านี้และตรงกับความสามารถของท่าน ที่สำคัญมีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่ จะให้ความไว้วางใจมากขึ้น หากแสดงความสามารถได้เต็มที่อาจได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงาน วันที่2วันที่4วันที่7วันที่9วันที่12วันที่15วันที่18วันที่20และวันที่25เหมาะกับการประชุมที่สำคัญขอขึ้นเงินเดือนหรือว่าสมัครงานใหม่ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ 1. อาจมีความกดดันจากหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานข้อที่ 2ระวังปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารในที่ทำงานอาจเกิดความเข้าใจผิดกันได้ ข้อที่ 3ระวังข้อมูลรั่วไหลหรือว่ามีคนมาแอบอ้างผลงาน ข้อที่ 4ระวังเพื่อนร่วมงานที่อาจนำข้อมูลของคุณไปโดยที่ไม่บอกกล่าว และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในเดือนนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับพระปางเปิดโลกหรือว่าพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้งเพื่อเสริมพลังงานทางด้านการงาน ข้อที่ 2 ทำบุญเกี่ยวกับหนังสือธรรมะหรือว่าการบริจาคอุปกรณ์การเรียน ข้อที่ 3 ให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงาน ข้อที่ 4 ให้ตัวของท่านนั้นปลูกต้นไผ่กวนอิม หรือว่า วางผึกหินซินทริสไว้ที่โต๊ะทำงาน สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน ทุกท่านครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะทางด้านออนไลน์ นอกจากนี้มีแนวโน้มขยายธุรกิจหรือว่าเปิดตลาดใหม่ และในช่วงนี้มีโอกาสที่ตัวของท่านนั้น จะได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบที่ไม่ทันตั้งตัว นอกจากนั้นลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการใหม่ หรือว่ามีโอกาสทำกำไรจากดีลที่ใหญ่กว่าเดิม และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การลงทุนใหญ่ๆยังต้องใช้ความรอบคอบ ข้อที่ 2 อาจมีคู่แข่งพยายามตัดราคา หรือว่าดึงลูกค้าของท่านไป และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ข้อที่ 1 ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับแหล่งน้ำ เช่น บริจาคค่าน้ำประปา หรือว่าปล่อยปลา เพื่อเสริมความมั่นคงของธุรกิจ ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระพิฆเนศเพื่อเสริมความสำเร็จ ข้อที่ 3 ให้ตัวของท่านนั้นใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นสีเขียวเข้ม เพื่อจะดึงดูดโอกาสทางการค้าได้ สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษ ตัวของท่านจะมีโอกาสเติบโตทางธุรกิจสูงขึ้นแบบที่คาดไม่ถึง ในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะขึ้น โดยเฉพาะจากการแนะนำต่อ และยังมีโอกาสที่ธุรกิจของตัวท่านนั้น จะขยายโด่งดังไปถึงต่างประเทศ นอกจากนี้สิ่งที่ตัวของท่านนั้นได้ลงทุนทำมาก่อนหน้านี้กำลังส่งดอกออกผลอย่างมหาศาล และสำคัญผลงานของท่านในช่วงนี้จะได้รับการสนใจมากขึ้น อาจได้เข้าร่วมกับแบรนด์หรือว่าองค์กรใหญ่ระดับโลก และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ งานเยอะขึ้นจนไม่มีเวลาพักผ่อน ควรจัดเวลาให้ดี ข้อที่ 2 ระวังปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่ง หรือคนที่มาแย่งงาน ข้อที่ 3 อาจมีลูกค้าบางรายที่ขอแก้งานมากกว่าปกติ ข้อที่ 4 หลีกเลี่ยงการลดราคามากเกินไป เพราะอาจกระทบรายได้ในระยะยาวได้ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ทุกท่านครับ ขอแนะนำให้ตัวของท่านทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้หรือบริจาคให้กับโรงพยาบาล เพื่อเสริมพลังแห่งความโชคลาภ ข้อที่ 2 วางต้นไม้มงคล เช่น ต้นวาสนาหรือกวักมรกตไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อดึงดูดพลังงานทางการงาน และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงาน วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 10 วันที่ 15 วันที่ 16 วันที่ 20 และวันที่ 22 เหมาะกับการเสนองาน หรือว่าเจรจาต่อรองงาน สำหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ในช่วงนี้ช่องทางการเงินนั้นจะเข้ามาดีกว่าปีที่ผ่านมาแบบหลายเท่าตัว ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้เงินก้อนจากรายได้เสริมหรือว่าเงินพิเศษ ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และยังมีเกณฑ์ได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่ลงทุนไปแล้ว ในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นโคตรโชคดี เพราะจะได้เงินเดือนหรือว่ารายได้พิเศษจากงานหลักเพิ่มขึ้นแบบเป็นพิเศษ และตัวของท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการลงทุนเก่าและการลงทุนใหม่ และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการเงิน วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 10 วันที่ 12 วันที่ 16 วันที่ 18 วันที่ 20 วันที่ 22 และวันที่ 28 และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่ใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพ หรือการซ่อมแซมบ้านหรือสิ่งของที่จำเป็น ข้อที่ 2 ระวังการถูกหลอกให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความแน่นอน ข้อที่ 3 มีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือครอบครัวทางด้านการเงิน ข้อที่ 4 อาจต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้าน รถ หรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็น ข้อที่ 5 มีเกณฑ์เสียเงินไปกับครอบครัว หรือว่าคนที่คุณรัก ข้อที่ 6 ให้ตัวของท่านนั้นต้องระวัง การถูกโกงหรือเสียเงินเพราะมิจฉาชีพ สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของท่าน ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญถวายสังฆทาน เป็นของกินหรือว่าบริจาคอาหารให้แก่ผู้ยากไร้จะช่วยเสริมโชคลาภได้ ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นพกเหรียญนำโชค หรือว่ากบคาบเหรียญไว้ที่โต๊ะทำงาน ข้อที่ 3 แนะนำให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้า หรือคนยากไร้จะช่วยเสริมโชคลาภทางด้านการเงินให้แก่ตัวของท่านได้ ข้อที่ 4 พกเหรียญจีนโบราณ หรือว่าวางต้นวาสนาไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อเสริมโชคลาภสำหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่ ความรักของท่านนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น หากว่าตัวของท่านนั้นมีปัญหาภายในความสัมพันธ์ จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ง่ายกว่าเมื่อก่อน และในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านนั้นจะวางแผนเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่น เรื่องบ้านหรือว่าการเงิน และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ควรระวังคำพูดที่ไม่คิด อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ข้อที่ 2 ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อที่ 3 ที่สำคัญที่สุดให้ตัวของท่านนั้นต้องระวัง ในด้านความลับ เช่น การช่วยเหลือครอบครัวของอีกฝ่ายโดยที่ไม่บอกคู่รัก อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ ดวงสำหรับคนโสด ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้พบรักใหม่ที่ดีกว่าเดิม หลังจากที่ตัวของท่านนั้นผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายนับไม่ถ้วน นับจากนี้เป็นต้นไป จะมีโอกาสได้พบกับคนที่มีอายุเยอะกว่า หรือเป็นคนในวงการเดียวกัน และคนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้ม เป็นคนมีความรู้ความสามารถ หรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่า พิเศษไปกว่านั้นตัวของท่านมีโอกาส เจอคนที่จริงจังและมีความมั่นคงในชีวิตสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรักของคนโสดและคนมีคู่ ข้อที่ 1 ควรไหว้พระแม่อุมาเทวี พระศิวะ พระแม่ลักษมี หรือว่าพระตรีมูรติ เพื่อขอพรทางด้านความรัก ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นพกหินโควอส เพื่อเสริมเสน่ห์และพลังแห่งความรักสำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมานานก็มีโอกาสหาย และทุเลาเบาบางลงกว่าปีก่อนแบบหลายเท่าตัวสำหรับใครที่กำลังมีโรคประจำตัวอยู่ นับแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะเริ่มดีขึ้นมาก และสำหรับใคร ที่กำลังนอนโรงพยาบาลอยู่ ก็จะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้ สิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ข้อที่ 1 อาจมีอาการปวดท้อง ท้องอืด หรือว่าอาหารเป็นพิษ ข้อที่ 2 ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในเดือนนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับถวายสังฆทานยา หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไร้ สรุปภาพรวมดวงของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ด้านที่ 1 ด้านการงาน มีโอกาสดีแต่ต้องปรับตัวให้ไว ด้านที่ 2 ด้านการเงิน รายได้ดีแต่ต้องวางแผนใช้เงินให้รอบคอบ ด้านที่ 3 ด้านความรัก ต้องสื่อสารและเข้าใจกันให้มากขึ้น ข้อที่ 4 ด้านสุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ หรือว่าความเครียดจากงานสำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของท่านในเดือนนี้ ทุกท่านครับ บางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้นั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวม เอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเป็นการเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอา5เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม5เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 1 คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือว่าเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือว่ามันมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไรก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจน หรือว่าลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น ร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่2คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือว่าศีลแปดให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่3คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้าทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสในทางด้านการค้าขายทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่างเงินจะไหลนองทองจะไหลมาหาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่4คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า5 นาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนองทองจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่5คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ทุกท่านครับถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตาม5ข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือว่าลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม5ข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมดและนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขและสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยหมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุสาธุสาธุ